ยุ มอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัลเพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุ มอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่ มอ.ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่ มอ.ค่ะ ได้เวลานะคะ กลับมาพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะ ที่ www.psu10725.net แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ รับชมได้ทาง Facebook Live ของสถานีวิทยุ มอ.ปัตตานีค่ะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เรากลับมาพบกันวันนี้ค่ะ ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 31 ตุลาคม 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจค่ะนะคะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ มาฝากนะคะ รวมถึงในส่วนของกิจกรรมนะคะ ของจังหวัดปัตตานีค่ะ มาฝากกันทั้ง2ช่วงรายการ ไม่ว่าจะเป็นช่วงรอบรั้วมอ.แล้วก็ช่วงรอบรั้วตานีค่ะ ตอนนี้ช่วงแรกของรายการนะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงรอบรั้วมอ.กันก่อนค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ.
เข้าสู่ช่วงแรกของรายการค่ะ นั่นก็คือช่วงรอบรั้วมอ.นะคะ รอบรั้วมอ.ค่ะนะคะ ก็เป็นข่าวสารมอ.เป็นเจ้าภาพการประชุมสัญจรกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษา ทปอ. ครั้งที่ 3/2566 ค่ะ ซึ่งก็เปิดเวทีให้ 29 สถาบันนะคะ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการด้านกิจการนิสิตนักศึกษานั่นเองนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ก็เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสัญจรกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ตปอ. ครั้งที่ 3/2566 นะคะ ซึ่งดำเนินการค่ะ ในระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคม 2566 นะคะณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก็มีพิธีเปิดนะคะในช่วงเช้าค่ะที่หอประชุมอันอิหม่ามอันนาวาวีคณะวิทยาการอิสลามมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะซึ่ง ที่ประชุมสัญจรกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะคะโดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นเจ้าภาพจัดประชุมสัญจรในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งที่ 3 ค่ะประจำปี 2566 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดค่ะกล่าวต้อนรับโดยรองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ยุนวงศ์รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะกล่าวรายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมภูนิชประธานคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาและศิษย์เก่า นักศึกษานะคะทปอ.ค่ะนะคะซึ่งในส่วนของกิจกรรมค่ะนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะกิจกรรมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการเรียนรู้พหุวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีผ่านกิจกรรมในโครงการปัตตานี Heritage City นะคะซึ่งก็เป็นกิจกรรมนะคะที่ ดำเนินการไปนะคะเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะนะคะก็นำคณะนะคะที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะนะคะมาเรียนรู้เรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมนะคะในย่านปัตตานี Heritage City นะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจนะคะจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะก็ยังมีเรื่องของการบรรยายพิเศษนะคะในหัวข้อที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถนะจิตอาสาสู่นักศึกษานะคะ ในส่วนของปัตตานีดีโคสร้างสีสันปัตตานีผ่านกิจกรรมเปลี่ยนเมืองนะคะในส่วนของ Design Director บริษัทซัปเปอร์จำกัดค่ะ Blue Talk 3 หัวข้อค่ะก็คือเรื่องของการบ่มเพาะทักษะพหุวัฒนธรรมสู่การพัฒนาสมรรถนะนักศึกษานะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บดินทร์ แวลาเตะรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์วิทยาเขตปัตตานีเป็นต้นนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการประชุมคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาทปอ.การแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์กรกิจกรรมนักศึกษาและทัศนศึกษาด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะนั่นคือเรื่องของการประชุมคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของการบรรยายสรุปนะคะในเรื่องของ พหุวัฒนธรรมนะคะแล้วก็วันนี้นะคะในส่วนของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะนะคะท่านใดที่ ไม่ได้เข้าประชุมก็จะมีในส่วนของการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ3จุดภายในมอ.ปัตตานีนะคะซึ่งในช่วงของการเวิร์กช็อปนะคะของผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะทางสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz ของเราค่ะก็จะไลฟ์สดให้ได้รับชมบรรยากาศกันนะคะในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมในครั้งนี้นะคะผู้ที่เข้าร่วมประชุมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะก็จะประกอบไปด้วยผู้บริหารบุคลากรด้านการพัฒนานิสิตนักศึกษาพร้อมกับผู้นำนิสิตนักศึกษาจำนวน 184 คนจาก 29 สถาบันค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะได้ติดตามรับฟังรับชมนะคะส่วนหนึ่งค่ะในบรรยากาศพิธีเปิดกิจกรรมนะคะซึ่งเปิดกิจกรรมผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะที่คณะวิทยาการอิสลามค่ะตอนนี้รับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ท่านอธิการบดี ท่านรองอธิการบดี ผู้บริหาร คณาจารย์ แล้วก็นิสิตนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส เข้ามากล่าวต้อนรับในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เข้าสู่การประชุมคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ครับ อย่างที่ท่านได้เห็นในวิดีทัศน์นะครับ สงขลานครินทร์เนี่ยเรามี 5 วิทยาเขต วิทยาเขตปัตตานีนี่แหละเป็นจุดกำเนิดของสงขลานครินทร์นะครับ เราเกิดที่นี่เป็นที่แรกนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีการย้ายไปที่วิทยาเขตหาดใหญ่ นะครับ นี่คือจุดกำเนิดของสงขลานครินทร์นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเราเป็น มหาลัยนี่เราไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตอนนั้นยังเป็นมหาลัยภาคใต้อยู่ ตอนหลังก็เป็นมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยการได้รับพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ 9 สงขลานครินทร์เนี่ยท่านอาจจะงงนิดนึงนะครับ บางคนก็เรียกว่ามหาลัยสงขลา จริงๆเนี่ยมันไม่น่าจะถูกเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่ได้ชื่อของจังหวัดนะครับ มันเป็นชื่อของเจ้าฟ้ามหิดล คือมอ.นะครับ เพราะงั้นหลายคนอาจจะงงนิดหนึ่งมอ.ทำไมสงขลานครินทร์นะครับ เมื่อคืนนี้มา วิทยาเขตปัตตานีท่านรองบดินทร์ท่านก็พาไปเลี้ยงโน่นเลี้ยงนี่นะครับ บางคนอาจจะนึกว่ามอ.เนี่ยมาแล้วอ้วนแน่เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมอ.เนี่ยมันเป็น นามพระราชทานนะครับ สงขลานครินทร์ครับ สงขลานครินทร์มี 5 วิทยาเขต มีปัตตานีแหล่งกำเนิดของเรา แล้วก็มีวิทยาเขตหาดใหญ่ วิทยาเขตภูเก็ตวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีและก็วิทยาเขตตรัง ใน14จังหวัดเนี่ยเรามีวิทยาเขตอยู่5จังหวัด เวลาประชุมทีท่าที่การต้องเดินทางประมาณสัก 500-600 กิโลนะครับ นั่งรถกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพวกเรานะครับแต่ว่า แต่ละวิทยาเขตเราก็มีลักษณะพิเศษมีอัตลักษณ์พิเศษที่นี่เนี่ยเป็นที่ทราบกันว่าเป็นแหล่งที่ร่ำรวย ในเชิงของวัฒนธรรม ถ้าใครได้มาเมื่อวานนั้นจะเห็นว่าเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก มีชาวมาลายูถิ่น มีไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันตั้งแต่สมัยลังกาสุกะ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ก่อนที่ลังกาสุกะนี่จะเริ่ม ลดบทบาทลงแล้วก็มีอาณาจักรศรีวิชัยเข้ามาแทนที่ แล้วเราก็มีความเชื่อมโยงกับรัฐสยามตั้งแต่ในอดีต หลายร้อยปี นับพันปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าไปที่หน้ากระทรวงกลาโหมเนี่ยเราจะมีปืนใหญ่จากปัตตานีเนี่ยพญาตานีเนี่ย ซึ่งสร้างโดย ลิมโตเคียม ลิมโตเคียมเนี่ยเป็นนักรบนะครับ เป็นพี่ชายของลิมกอเหนียว ครับมันก็มีเรื่องราวมากมายเลยถ้าใครไปดูประวัติศาสตร์นะครับผมก็ได้เรียนรู้เมื่อวานนี้เองฟังท่านวิทยากรนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับรองบดินทร์ก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะครับเพราะว่า มอ.ปัตตานีทุกคนนักศึกษาเนี่ยก็จะมีการไปเรียนรู้วัฒนธรรมในพื้นที่ ในวงแหวนวัฒนธรรมของเขาทำมาหลายปีแล้วครับก็เป็นที่รู้จักและเป็นที่เข้าใจว่าปัตตานีนี่มีความเข้มแข็งในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ผมก็เชื่อว่าพวกเราที่จะมาอยู่ที่นี่ในช่วง 2-3 วันเนี่ยจะได้มีโอกาสเรียนรู้แล้วก็ซึมซับสิ่งที่ปัตตานีมี เราอาจจะบางคนเนี่ยเท่าที่คุยเนี่ยไม่เคยมาปัตตานีเลย ด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่ดูเหมือนว่ามาปัตตานีแล้วไม่ปลอดภัย เราก็หวังว่า 2-3 วันนี้เราจะได้เรียนรู้แล้วก็เป็น ambassador ให้กับ3จังหวัดภาคใต้ เอาคนต่างถิ่นโดยเฉพาะคนไทยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากเครือข่ายทปอทั้ง36สถาบัน มาที่แห่งนี้มากขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกันทั้งในมิติของนักศึกษา หรือว่าการวิจัยหรือแม้แต่การบริการวิชาการ มาร่วมพลังการทำให้พื้นที่แห่งนี้มันเป็นดินแดนทองเหมือนที่มันเคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต วันนี้ผมขออนุญาตขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติสงขลานครินทร์มาเยี่ยมเราถึงถิ่น แล้วก็มาเรียนรู้กับเรา ขอให้พวกท่านได้มี ความรู้สึกที่ดีๆกลับไปนะครับมีอะไรขาดเหลือตกบกพร่องนะครับก็ขออนุญาตขอโทษด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถห้ามพระพิรุณได้จริงๆเมื่อคืนนี้เราได้รับการต้อนรับอย่างดีจากพระพิรุณนะครับท่านอาจารย์รัชชดมาจากม.เกษตรนี่พระพิรุณมาเต็มๆเลยนะครับ <laughs> เราทานโรตีกันท่ามกลางสายฝนนะครับที่ไหนก็จะไม่มีนะครับเรามีฉลอง birthday ของน้องๆจากม.ธรรมศาสตร์ที่เป็นผู้นำนักศึกษาก็หวังว่า อีกสัก 20-30 ปีท่านจะได้มาเป็นผู้ว่าจังหวัดราชการจังหวัดปัตตานีครับ ก็สุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้อยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้การประชุมครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับในนามสงขลานครินทร์ครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์ ยูระวงศ์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้ครับ
ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชชชมพูนิตประธานคณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษา ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยกล่าวรายงานขอเรียนเชิญค่ะ
อัสสลามุมาลัยกุม ผมคงพูดถูกนะครับพยายามฝึกทั้งคืนเลยนะฮะ จริงๆในคำกล่าวเขาก็มีอะไรที่เป็น formal เป็นทางการอยู่มากพอสมควร ซึ่งมันก็คงมีบางเรื่องที่น่าจะต้องพูดตาม เนื้อหาแต่ว่า มันมีอีกหลายเรื่อง ที่ผมอยากจะพูดจากความรู้สึกของผมเองด้วย จากสิ่งที่ได้รับ ได้เกิดขึ้น ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมา รวมกันในที่นี่ที่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ในวันนี้และอีกในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เมื่อวาน3 วันนะครับ ผมคิดว่าการทำงานของ คณะกรรมการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษา ของทปอ.นี่ เป็นคณะกรรมการชุดหนึ่งที่มีความเข้มแข็งมาก ผมสัมผัสได้ ตั้งแต่วันที่ผมรับช่วงต่อมาจากท่านรองชัยพรจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่วงก่อนหน้านั้นเราอาจจะ ติดขัดในเรื่องสถานการณ์โควิด ในแง่มุมต่างๆแต่พอหลังจากที่สถานการณ์ต่างๆเริ่ม คลี่คลายเข้ามาแล้วเราก็ได้ กลับมาเชื่อมต่อกัน ด้วยความเข้มแข็ง แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผู้บริหารทุกสถาบัน ก็ได้ให้ความ ช่วยเหลือ และสนับสนุนกิจกรรมของเครือข่าย เป็นอย่างดีมาตลอดในช่วงประมาณ เกือบปีนะครับที่ผมได้รับตำแหน่งประธานนี้ และผมก็อยากเรียนน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับ ทุกสถาบันนะครับที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกิจกรรม ผมคิดว่านี่เป็นเครือข่าย หลักเครือข่ายหนึ่งเลยนะครับที่มีพื้นที่ให้น้องๆได้มีโอกาสมาพบปะเจอกันมาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้ร่วมกัน ในหลากหลายแง่มุมจากเพื่อนๆของเรา เพื่อนๆต่างสถาบันของเราซึ่ง มีอยู่ทั่วประเทศไทยในเครือข่ายทบอ.ซึ่ง ตามตัวเลขณปัจจุบันนะครับก็คือประมาณ36สถาบัน เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายวันตอนที่ผมได้ เข้ามาที่นี่นะครับก็ต้องเรียนทุกท่านและผมก็คิดว่าคง มีอีกหลายๆท่าน ที่มาปัตตานีเป็นครั้งแรกในชีวิต ผมก็ อายุก็ไม่น้อยนะฮะก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วนะครับ ก็เพิ่งเคยมาจริงๆนะครับนี่น่าจะเป็น ระยะทางที่ไกลที่สุดที่ผมเดินทางจากภูมิลำเนาของตัวเองมาสู่ ใต้สุดของประเทศไทย และถ้าไม่ได้มีกิจกรรมการประชุมสัญจรของเราในวันนี้ผมก็เชื่อว่าผมคงไม่น่าจะมีโอกาสได้มาปัตตานีแน่ๆเช่นเดียวกับอีกหลายๆท่าน และท่านรองบดินทร์ก็ได้ กล่าวกับผมว่า ผมเป็นคนที่ อนุมัติหรือ เป็นคนเลือกให้ที่มอ.ปัตตานีได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ ในการประชุมครั้งนี้ แต่ผมอยากเรียน ท่าน อธิการนิวัฒน์ ท่านรองวิโรจน์ท่านรองบดินทร์แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกสถาบันนะครับว่าจริงๆแล้ว เราทุกคนนี่แหละ เป็นคนที่ทำให้เกิด การประชุม ที่นี่ในวันนี้ที่มอ.ปัตตานี ด้วยความตั้งใจของเจ้าภาพ อย่างแท้จริง ท่านที่เป็นกรรมการบริหาร คงทราบเรื่องราวความเป็นมาเป็นอย่างดีแต่น้องๆที่ไม่ได้อยู่ในคณะกรรมการที่มีท่านรองอธิการบดีต่างๆได้เข้าร่วมเนี่ยคงไม่ได้เห็นความ การเตรียมตัวของทาง ปัตตานีเหมือน พวกเรา ตั้งแต่วันแรกที่เรา ได้ เห็นชอบที่จะ มาเยี่ยมเยือนที่มอ.ปัตตานี ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะครับ 15 ธันวาคม 2515 และในการประชุมสัญจรต่อจากนั้น ท่านรองบดินทร์ก็ได้กรุณา เตรียมข้อมูลการนำเสนอ เนื้อหากิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ให้กับพวกเราให้กับคณะกรรมการอย่างต่อเนื่องร่วมกับท่านรองวิโรจน์ รวมทั้งการสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่งจาก ท่านอธิการบดีนิวัฒน์ซึ่ง ผมมีโอกาสได้เข้าไปนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานของคณะกรรมการชุดของเรา ในการประชุมสามัญของทปอ.ซึ่งประกอบด้วยท่านอธิการบดีทุกสถาบัน เป็นประจำทุก2 เดือนก็ได้ นำเรียนความคืบหน้าในการทำงานของคณะกรรมการชุดเราอย่างต่อเนื่องรวมทั้งการเตรียมการอย่างเข้มแข็ง ของมอ.ปัตตานี เพื่อต้อนรับพวกเรา ซึ่งณวันแรกที่เราตัดสินใจว่าเราจะมาประชุมกันที่นี่ก็มีความ ไม่มั่นใจความไม่แน่ใจหลายๆอย่างว่า จะมี คนมากันเยอะมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ณวันนี้เราคงได้เห็นแล้วนะครับว่าด้วยความตั้งใจด้วยความทุ่มเท ด้วย ความดีงามของปัตตานี ของทาง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ทำให้พวกเราได้มา อยู่ในที่แห่งนี้ร่วมกัน ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ ความหลากหลายที่งดงามของ พหุวัฒนธรรม เราได้เห็นความเข้มแข็งของการ ขับเคลื่อนเมือง ด้วยพลังขององค์ความรู้ทางวิชาการ และพลังของน้องๆนักศึกษาที่นี่ ซึ่งณ วินาทีแรกที่เราก้าวเข้ามา ที่หาดใหญ่ เราก็จะพบน้องๆที่เป็น PSU Ambassador มารอต้อนรับเราด้วยรอยยิ้มแล้วก็ทราบว่า ผมมาเมื่อวานนะครับช่วงสายๆ ผมก็ทราบว่าพวกเขามารอพวกเราตั้งแต่ เมื่อวานก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ วัน ในช่วงค่ำๆที่มีหลายๆสถาบันมาตั้งแต่วันเสาร์ แล้วก็ตั้งแต่เช้าไฟล์เช้าของเมื่อวานจนต่อเนื่องเพื่อส่งพวกเรามาที่นี่นะครับเพื่อให้เราได้มา สัมผัส
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งค่ะนะคะในช่วงของพิธีเปิดการประชุมสัญจรการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษาที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยทปอ.ครั้งที่ 3/2566 นะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะซึ่งมีพิธีเปิดนะคะเมื่อวานนี้ค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้เราก็ยังคงมีกิจกรรมค่ะนะคะอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีเรื่องของการประชุมนะคะเรื่องของการบรรยายสรุปนะคะแล้วก็จะนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะบางส่วนค่ะไปเวิร์กช็อปนะคะ3จุดค่ะภายในมอ.ปัตตานีไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปนะคะสายสีขยะแก้วนะคะที่ LILC คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะแล้วก็เวิร์กช็อปนะคะเขียนลายผ้าลีมาบาติกนะคะที่ศูนย์หัตถกรรมลีมาบาติกณสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งค่ะนะคะจะไปเวิร์กช็อปนะคะพวงกุญแจเซรามิกค่ะที่ปัตตานี ปาตานิสตานะคะ Academy คณะศิลปกรรมศาสตร์ม.อ.ปัตตานีนั่นเองค่ะแล้วก็ช่วงเที่ยงวันนี้ก็จะมีพิธีปิดการประชุม อย่างเป็นทางการค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่ มีในส่วนของ ที่ประชุมนะคะนิสิตนักศึกษาค่ะนะคะแล้วก็หลากหลายสถาบันค่ะนะคะเดินทางมาที่ปัตตานีของเราค่ะก็คิดว่าการต้อนรับในครั้งนี้นะคะจะสร้างความประทับใจค่ะให้กับผู้มาเยือนนะคะนี่ก็คือกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นค่ะที่มอ.ปัตตานีของเราค่ะช่วงนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะนั่นคือช่วงรอบรั้วตานีกันค่ะ
ช่วง รอบรั้วตานี
ค่ะเข้าสู่ช่วงรอบรั้วตานีนะคะสำหรับช่วงรอบรั้วตานีค่ะนะคะก็เป็นข่าวนะคะเรื่องของงานประเพณีชักพระค่ะนะคะเมื่อวานนี้ค่ะในส่วนของ จังหวัดปัตตานีค่ะร่วมกับเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะก็จัดงานประเพณีชักพระประจำปี 2566 ค่ะที่จัดขึ้นนะคะที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะก็เป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะแล้วก็มีในส่วนของ พระสิริจริยาลังการค่ะก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะคะมีผู้บริหารเทศบาลเมืองปัตตานีข้าราชการพนักงานเทศบาลเมืองปัตตานีและพุทธศาสนิกชนนะคะร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะซึ่งงานประเพณีชักพระในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือค่ะระหว่างจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีและวัดต่างๆนะคะรวมถึงพุทธศาสนิกชนค่ะในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งก็แสดงออกนะคะถึงความสำคัญค่ะในการที่จะร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามค่ะให้คงอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเรือพระให้สวยงามค่ะด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมนะคะถึงความรักความสมัครสมานสามัคคีนะคะของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะนะเริ่มตั้งแต่ลงมือทำเรือพระนะคะก็ร่วมมือกันค่ะนะคะเรือพระเสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะวันที่มีประเพณีชักพระค่ะก็นะคะชักพระออกมาจากวัดค่ะเพื่อที่จะมาชุมนุมกันนะคะอย่างบริเวณลานศิลปวัฒนธรรมหน้าศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งกิจกรรมนะคะก็เริ่มตั้งแต่เช้านะคะในส่วนของ พุทธศาสนิกชนจากวัดต่างๆค่ะก็นำเรือพระนะคะ มาจอดมาชุมนุมอยู่ที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมซึ่งปีนี้นะคะก็มีเรือพระจำนวน 21 ลำค่ะมาจอดชุมนุมนะคะให้พี่น้องประชาชนค่ะนะคะได้ชมความสวยงามค่ะได้มาทำบุญเรือพระนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจนะคะจากพุทธศาสนิกชนค่ะนะคะมาร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะเมื่อวานนี้นะคะดิฉันก็ได้มีส่วนที่จะลงไปนะคะทำข่าวแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยค่ะนะคะก็ประทับใจค่ะกับบรรยากาศนะคะงานประเพณีชักพระนะคะในปีนี้ค่ะนะคะแล้วก็ปีต่อๆไปค่ะก็จะได้พบกันนะคะเป็นการร่วมกันสืบสานประเพณีดีๆนะคะของท้องถิ่นภาคใต้ให้คงอยู่สืบไปค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่หยิบมาฝากกันนะคะในช่วงรอบรั้วตานีค่ะวันนี้เวลาของรายการที่นี่มอหมดแล้วนะคะรายการนี้จะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้เวลา 8:35 น.นะคะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการทีมงานรวมถึงรายการที่นี่มอขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย